จุ๋ย วรัทยาและดีเจพุฒ พุฒิชัยสองคุณพ่อคุณแม่คนดังที่มักแบ่งปันโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวผ่านโซเชียลมีเดียล่าสุดทำเอาแฟนคลับหัวใจละลายอีกครั้งเมื่อจุ๋ยโพสต์ภาพของลูกชายคนโต น้องพีเจ และลูกสาวคนเล็ก น้องเจเพิร์ลในเฟรมเดียวกันพร้อมแคปชั่นสุดอบอุ่นที่บอกถึงความรักของแม่ว่า สองศรีพี่น้องรักสุดๆเลยน้องสาวแก้มฟูตัวฟูละค่า ในภาพดังกล่าวน้องพีเจวัย2 ขวบ 1 เดือนยืนเป็นพี่ชายสุดหล่ออยู่ข้างน้องเจเพิร์ลวัยเพียง 1 เดือนที่นอนตาแป๋วแก้มฟูน่ารักสุดๆ ซึ่งสิ่งที่สะดุดตาแฟนๆ มากที่สุดคือความคล้ายกันอย่างน่าทึ่งของพี่น้องคู่นี้ทั้งในเรื่องของหน้าตาผมดกดำและความสดใสที่เหมือนถอดแบบกันมาแป๊ะๆก่อนหน้านี้น้องพีเจเพิ่งสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ด้วยการเดินแบบครั้งแรกในงานแฟชั่นโชว์ซึ่งเขาทำได้ดีเกินวัยเรียกเสียงชื่นชมจากคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ จนหลายคนมองว่าเขาอาจเป็นซุปตาร์ตัวน้อยในอนาคต สำหรับน้องเจเพิร์ลแม้จะอายุยังไม่ถึง 2 เดือนเต็มแต่ความน่ารักและเสน่ห์ของเธอเริ่มฉายแววชัดเจน ทำให้แฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมของครอบครัวนี้ต้องตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น งานนี้เรียกได้ว่าพี่น้องคู่นี้น่าจับตามองสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นความน่ารักในวัยเด็กหรืออนาคตในวงการบันเทิงที่ดูเหมือนจะสดใสไม่แพ้พ่อแม่ของพวกเขาเลยทีเดียว